เปิดแบงค์นกครับพี่น้องครับมื้อนี้ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม นี่ครับ สายคู่นะครับ นะครับ ตัวนี้ครับ ครับ คู่เก่งครับตัวนะครับ สามตัวครับอาจารย์ นี่ครับ วืดนกครับอาจารย์ ตัวนี้ขึ้นพะเนียดขันแล้วครับ กุกเดียวครับ ขึ้นพะเนียดเมื่อวานนี่ครับผมตัวนี้ครับ กระหม่อมแก้วครับผม นก นกเห็นกันซุมือก็บ่ค่อยอยากขันนะครับอาจารย์ ผมรถถังนะครับ นกตัวนี้ได้สองปีนะครับผม สองปีที่นี่มันก็ห่างต่อนะครับในนกสองตัวครับผม มันเป็นนกห่างต่อนะครับ ก็เลยต้องไปไล่ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ เจ้ารถถังนะครับ ตัวใหญ่ กุกเดียวครับ เสียงใหญ่ๆจักหน่อย นี่ครับ ต้องไปไล่ใหม่ครับ ตัวใหญ่ เอิกใหญ่นะครับหลังแบนๆครับผม นะครับตัวนี้นกสองปีครับผม ต้องไปไล่ไม้เบิดนะครับ มันห่างต่อนะครับ ตัวนี้ก็นกฝึกนะครับผมขึ้นพะเนียดสองสามมือแล้วครับ นี่ครับ ลายงามครับตัวนี้ครับ เจ็ดแดงนะครับตัวนี้ครับ นกงามครับตัวยาวครับผม นี่ครับ ฝึกได้สองสามมือนะครับขึ้นพะเนียดขันนะครับ ลายงามครับผม รถถังนี้เอาสิบหาแดงครับพี่น้อง เป็นนกตอนะครับแต่ว่าต้องไปไล่นะครับผม ครับตัวใหญ่อกใหญ่ ครับตูดแดงนะครับผม ตัวนี้เป็นนกตูดขาวนะครับ อันนี้เป็นริ้วหนานะครับอาจารย์ คู่อยากเรียนค้นนะครับตัวนี้ครับ นกริ้วหนานะครับ เห็นคนจะคู่ใส่แต่นกเนี่ยโบจะคอยคู่ใส่หรอก สู่เป็นบางตัวตัวนี้ครับผม เป็นริ้วหนานะครับริ้วสี่หาค่ำจัง จังขันไอ้มีกุกนะครับ ปลาลอยเบิดนะครับ ตัวนี้เอาจักเจ็ดแดงครับผมอยากเรียนค้นนะครับเพิ่นเนี่ย นี่ครับพระเอกครับผม สายโยนคู่ครับ เชื่องครับผม ขันโยนเนี่ยคู่เลยครับนี่ครับ คู่เก่ง นกถึงขวบนะครับ นี่ครับผม สายโยนคู่ปลาลอยนะครับตัวนี้ครับ สิบหาแดงครับผม ครับคู่เก่งนะครับตัวนี้ เสียงใหญ่ๆนะครับ เชื่อง บางครั้งก็เล่นคนนะครับขันเท้ายางไปไกลๆแต่มันก็ คู่ใส่นะครับ เป็นลูกนกติดพะเนียดนะครับตัวนี้ครับ แต่น้อยๆนะครับสายแว่นนะครับผม ติดพะเนียดมากนะครับหอดขวบเลยนะครับ ขาขาวไปแล้วครับผม หนารอนะครับบักเนี่ย สายโยนคู่นะครับ นกมาอยู่ด้วยกันหลายล่มเนี่ยครับมันนี้ล่มโอ้ย กับรถถังนี่ครับต้องเอาไปไล่ไหมครับ ครับสิบห้าแดงครับตัวนี้สายโยนคู่ครับ คู่เก่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดแดงครับผมบ่ร่วมทรงนะครับ นี่ครับนกฝึกนี่ก็เจ็ดแดงครับผม ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาครับ นกหางยาว ทรงยาวนะครับผม รถถังนี่ครับ นกหางตอนะครับ ต้องไปไล่ไหมครับผม ครับโทรมาสอบถามกันได้ครับ นกตัวนี้ตัวใหญ่ครับ หลังแบนอกแบนนะครับผม มันล่มหลายครับ ส่งนกเป่านะครับตัวนี้ ครับอาจารย์ลมมันแห้งคักนะครับ นกก็เงียบนะครับ ลมแห้งครับอาจารย์ คุณครับนกฝึกครับผม ผมไปใส่ผม ขันอยู่บนครับ แยกออกขันเลยครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาครับผม คุยกันได้ครับนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับ นะครับผม แอดไลน์มาก็ได้ครับ